ทีนี้ก็เลยนำไปสู่เรื่องที่บอกว่าอยากจะเล่านิทานให้สมกับเป็น Christmas Eve นะคะ ก็คือนิทานของ
อืม
Hans Christian Andersen ซึ่งชื่อว่า The Fir Tree คิดว่า
อืม
อืม
คนที่เป็นแฟนของเทพนิยายน่าจะเคยได้ยินนะคะ ชื่อภาษาไทยชื่อว่าสนเฟอร์
ค่ะ
แล้วก็มีในเป็นนิทานรวมเล่มที่แปลเป็นภาษาไทยด้วย
อืม
ชื่อว่า
ค่ะ
Andersen's Fairy Tales หรือว่าเทพนิยาย Andersen นะคะ ก็คือ ใครอยากอ่านก็ไปหาอ่านกันได้ คือเรื่องของสนเฟอร์เนี่ยโอ้มีการวิเคราะห์กันมากมายก่ายกองมากว่าเรื่องนี้เนี่ยแสดงถึงปรัชญาชีวิตอันล้ำลึก แล้วก็
อืม
อืม
ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงในสังคม ผ่านชีวิตของต้นสนคริสต์มาส
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือเขาเริ่มเรื่องด้วยการชีวิตใสซื่อบริสุทธิ์แบบเทพนิยายเด็กนะคะว่า
รูปสวยจังเลยอะ
มันมีต้นสนเฟอร์น้อยๆที่ขึ้นอยู่กลางป่า
ค่ะ
อืม
และต้นสนเฟอร์น้อยๆนี้เนี่ยก็ชีวิตน้อยเนื้อต่ำใจเหลือเกิน โดนกระต่ายกระโดดข้ามหัว
อืม
เพราะว่าตัวเองเป็นต้นไม้เล็กๆแล้วก็ใฝ่ฝันว่า
อ้อ ต่ำต้อย
ฉันอยากจะโตขึ้นมาเป็นต้นไม้สนสูงใหญ่สง่างามเพื่อที่จะให้มีคนเนี่ยตัดไปทำเสากระโดงเรือ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะได้แบบโอ้ล่องลอยไปสู่ทะเลสู่ความกว้างใหญ่ของมหาสมุทร
อืม
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าอย่างน้อยฉันก็อยากเป็นเฟอร์นิเจอร์ โดนตัดไปทำเฟอร์นิเจอร์ที่จะได้เป็นอะไรสวยๆงามๆอยู่ในบ้านของคนร่ำรวย
อืม
อืม
ก็ฝันอยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตามฝันสักทีเพราะว่าต้นมันเล็กอ่ะ มันไม่มีใครจะตัดไปทำอะไรที่ใหญ่โตสวยงาม
อืม อืม
ปรากฏว่าก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ กลางฤดูหนาว ในที่สุดก็มีคนมาเลือกตัดต้นสนเฟอร์น้อยๆต้นนี้เนี่ยไปเป็นต้นคริสต์มาส
ค่ะ
ที่บ้าน
สนเฟอร์ก็ดีใจมากดีใจแบบโอ้โหชีวิตฉันมันได้มีความหมายแล้ว
ค่ะ
ทุกอย่างมันตื่นตาตื่นใจไปหมดดูสิเขาตัดฉันไปประดับตกแต่งเอาขนมเอาอะไรมาห้อยฉันเต็มเลยจุดไฟฉันนี่ช่างสวยงามเหลือเกิน
อืม อืม
ผ่านแล้วเด็กๆก็มาล้อมรอบฉันแล้วทุกคนก็มีความสุขอยู่รอบๆตัวฉันโอ้โหมีพงมีเพลงทุกอย่างสนุกสนานมาก แต่ปรากฏว่าพอคริสต์มาสอีฟผ่านพ้นไป
ค่ะ
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาตอนเช้า ต้นสนเฟอร์ก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีการเฉลิมฉลองอีก มันไม่มีค่ะ
มันเป็นเพียงแค่วันเดียวอะ
มันเป็นเพียงแค่วันเดียว แล้วสนเฟอร์เนี่ย
ต้นสนเฟอร์น้อยๆของ
โหวงเหวงอะ
น้องสนเฟอร์ก็
ฉัน
อืม
โดนยกไปเก็บที่ห้องใต้หลังคา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในมุมมืด มีหนูมีหยากไย่ขึ้น แล้วก็ชีวิตก็หดหู่ได้แต่เฝ้าคิดว่าเมื่อไหร่จะมีคนเอาฉันออกไปในงานเฉลิมฉลองแบบนี้อีก
อืม
ปรากฏว่าวันหนึ่งก็โดนเอาออกมาค่ะ
อืม
โอ้ก็ดีใจมากว่าฉันได้เห็นแสงเดือนแสงตะวันอีกแล้ว
ค่ะ
หลังจากที่ฉันต้องอยู่ในห้องนี้มานานมาก กลับกลายเป็นว่าการเอาออกมาครั้งนั้นเนี่ย โดนเด็กเอาออกมาเล่น แล้วก็ เด็ดเอาดวงดาวที่อยู่บนต้นสนเฟอร์เนี่ยออกมาเล่นกัน และสุดท้ายสนเฟอร์ก็โดนบอกว่าอีต้นสนนี้น่าเกลียดจังเลยเก่าแล้วเหี่ยวแล้ว
อืม
เราเผามันทิ้งดีกว่า <gasps> พามันไปเป็นฟืนและสุดท้ายมันก็มอดไหม้สลายไป
ค่ะ
นี่เป็นตอนจบของนิทานแบบ Hans Christian Andersen มาก
ม
เลิศมาก
คือ
ากๆดิฉันนึกถึงเงือกน้อยเลยอะ
ค่ะ ดิฉันคิดถึง The Mermaid เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
มันมืดมนนะคะ แต่ถามว่าเรื่องนี้มันแสดงถึงอะไรมีการตีความหลายแบบ
อืม ค่ะ
อืม
อย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่า แอนเดอร์สันถ่ายทอดชีวิตของตัวเองลงไปในสนเฟอร์ คือเหมือนกับว่าชีวิตเขาเนี่ยตอนเด็กก็โหฟุ้งฝันอยากจะเป็นนู่นอยากจะเป็นนี่
อืม ค่ะ
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ชีวิตมันรุ่งโรจน์มันไม่ได้เป็น แต่สุดท้ายเนี่ยไอ้ความรุ่งโรจน์นั้นมันก็แป๊บเดียวแล้วมันก็
ค่ะ
ค่ะ
หายไป แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาจะต้องร่วงโรยลงไป
อืม
แล้วก็ถูกถีบหัวส่งนะคะ
อืม
อืม
มันก็เลยทำให้บอกว่าเอ๊ะแล้วตกลงว่าแอนเดอร์สันเนี่ยตั้งใจฝากข้อคิดอะไรจากนิทานเรื่องนี้
อืม
ค่ะ
อืม
ก็มีคนตีความว่า 1 คุณจะต้องใช้ชีวิตพอเพียง อย่าไปเรียกว่าคาดหวังกับสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวคุณ
อืม
อยาก
ค่ะ
อืม
จะเป็นนู่นเป็นนี่คุณจงพอใจในการอยู่ในป่าของคุณน่ะ
อืม
อืม
ดีอยู่แล้วเป็นต้นสนเล็กๆอย่าไปอยากใฝ่ฝันฟุ้งเฟ้อ
ค่ะ อย่าไปอยากได้อยากมีอยากเป็น
อยากเป็นนู่นเป็นนี่เลย
อืม
เพราะว่าเป็นเรียกว่าจง
อา
enjoy ใน moment ที่คุณมีอยู่ณขณะนั้นดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีการตีความอีกแบบหนึ่งซึ่งแบบนี้เนี่ยดิฉันชอบมากกว่านะคะ
อืม
ค่ะ
คือ
อืม
รู้สึกว่า มันเป็นการแสดงออกของชีวิตที่มันถูกใช้ ถูกกดขี่
อืม
ค่ะ
ถูกขูดรีด
อืม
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 คือคุณอาจจะ
รีดนาทาเรนเอาทุกหยาดหยด
รีดนาทาเรนแล้วคนที่
อืม
อืม
ถูกรีดนาทาเรนเนี่ย ไม่รู้ตัวด้วย คือมีความสุขกับการถูกเอาไปใช้
ค่ะ
อืม
ประโยชน์อันนั้น
เจ็บ
ค่ะ คือหลงไปคิด
เจ็บ
หลง
หลงคิดไปว่าใช่
ไปกับคุณค่าที่เขาให้
ค่ะ
ค่ะ
ในช่วงเวลาเพียงสั้นๆ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการใช้ประโยชน์จากคุณ
อืม
แต่
ค่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ปรากฏว่าเมื่อคุณหมดประโยชน์เนี่ยเขาก็ถีบหัวส่งคุณ
อืม
เพราะเขาไม่ได้มีความเห็นคุณเป็นสิ่งที่มีคุณค่าหรือว่าเห็นความเป็นคนของคุณนะคะแต่คนบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันตั้งคำถามถึงชีวิตเลยทีเดียวว่าตกลงแล้วคนเราเกิดมาเพื่ออะไร
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าจะต้องถูกใช้ถูกรีดนาทาเลนและสุดท้ายก็ถูกขว้างทิ้งไปแบบไม่ใยดีแบบนี้
อืม อืม
รวมถึงไปถึงขั้นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วแอนเดอร์สันเนี่ยสงสัยในศาสนาคริสต์หรือเปล่าว่าตกลง
ค่ะ
อืม
พระเจ้าจะให้เราเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อพบกับ
ค่ะ
อืม
ชีวิตที่มัน สุดท้ายแล้วก็ต้องจบลงแบบเหี่ยวแห้งแบบนี้หรือนะคะแต่
อืม
ค่ะ
อืม
ว่าอันนี้มันก็เป็นนิทานนะคะเพราะฉะนั้นใครจะตีความอย่างไหนก็คงแล้วแต่แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดในช่วงคริสต์มาสแบบนี้มองต้นสนคริสต์มาสสวยงามอลังการแล้วก็ลองคิดถึง ชีวิตที่มันไม่จีรังยั่งยืน แล้วก็คนที่อาจจะถูกกดขี่ขูดรีดโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวอยู่ ถือว่าเป็น แง่คิดเล็กๆน้อยๆที่เราจะได้จากต้นคริสต์มาสละกัน
ค่ะ
ค่ะ